พี่น้องครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทักทุกทุกอ้าว น้องชายมา น้องชายครูมนตรี นี่ดูต้นนี้ เอาไปปลูกไหมครูมนตรี อันนี้คือต้น อะไรนะ ต้นทุเรียน มีสี่สายพันธุ์เด้ เจ้หงจะเอาไปปลูกไปเยา ต้องนับฝนก่อนน่ะ ตอนนี้มันแล้ง น้ำบ่อก็กว้างอยู่เหมือนกัน แต่มันต้องปั๊มขึ้นมา ใบมันสวยดิ 3 ปีใช่ไหม3 ปีก็ได้นี่แล้ว เห็นก็พูดนะ ถ้าดินดีอ่ะ3 ปีก็เป็นลูกแล้วอ่ะ แต่นี่ก็ออกใบเลยดิ นี่ ออกจีบใหม่ ขอบคุณนะคะ อุ้ย เจอใจหมดเลย ขอบคุณนะคะ น้องชาย สูงยาวเข่าดีเลยน้องครูมนตรีกอไก่ไปไหนก็ไม่รู้ สวัสดีครับ พี่สายทองครับ พี่สายทองกลับเยอรมันวันไหนเนี่ยโอ้เยอรมันน่าจะหนาวเนาะมาดูหน้ารถดิ ดูนี่ เยอรมันน่าจะหนาวเว้ย ไม่เหมือนเมืองไทย อากาศเมืองไทยแปรปรวนเมืองไทยอากาศไม่ค่อยดี อากาศแห้งๆทำให้คนเรา 25 เมษาแอนแอนบินลัดฟ้าแล้ว ดูขนุนดิ ที่จริงมันมีเยอะเด้ออันนี้มันติดดินเลย ไม่ติดดินนี่เจ้าของเพิ่งรดน้ำมันนี่ยืนเป็นพวงใหญ่เลย พวง กับข้าวครับกับข้าว นี่เป็นพวงเลยอย่าเว้นหัวเด้อพี่น้องเด้อ เอาไม่ถึงอะไก่ดักแตกแตกแตก25 เมษาจ้า กลับเยอรมันแล้วจ้า บ่องชูเฮ้ยบ่องชูแปลว่าอะไรอะภาษาอะไรบ่องชู <laughs> ภาษาอะไร บองชู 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 ขนุน เมษานี่แหละ ถ้าทางเหนือนะ ทางเหนือเขาจะแกงขนุนกัน อุดหนุนจุนเจือ บริวารพร้อม อะไรอย่างนี้ไง ครับ มือไม่นิ่งเลยแฮะ ใช้มือโปรดิ อ๋อ บองชู ภาษาฝรั่งเศสเหรอ <laughs> มั่ว มั่ว เออ จุงกะ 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 น้องมะนาวหวานชอบพูดจุงกะ จุงกะ โอ้ อย่าพูดเลย ภาษาเขาเสียหมด ภาษาเหนือยังลืมเลย เครื่องบินมารับละ ใช่ไหม น้องชายครูมนตรี ดูขนุนบ้านอาเจ้กัน มันมีตัวผู้ด้วยเนี่ย เฮียบอกห้ามเด็ด ตัวผู้ดำๆ เนี่ย ลมแรงมากเลย เห็นไหม ตอนนี้เนี่ย ลม ต้องร้องเพลงพี่สายทองได้ลมอะ เป็นดกมาก นี่ข้างล่างนี่ พวงข้างล่าง มีพวงข้างบนนี่อีก นี่มีบน บน